เช็คเช็ค 1 2 3 4เช็ค ณแห่งนี้ที่พักจิตณแห่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแห่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแห่งนี้สายทานใจ ไรสู่เรา กราบสวัสดีคุณพ่อและพี่น้องชาวคามิลเลียนที่เคารพรักทุกท่านครับ หลังจากจบการแสดงนี้ผู้ชมหลายท่านคงจะกลับไปหลับนิทราอย่างมีความสุข แต่พวกเรายังคงต้องเดินทางต่อไปและต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พระเจ้าสร้างพวกเขามาเป็นขวัญใจแฟนเพลง มาขับกล่อมบรรเลงเสียงเพลงโดยแท้จริง มีทั้งไพเราะ อ่อนหวานหวานเสน่ห์ หยิกแกมหยอก หลอกล้อกัน เพื่อให้ท่านได้รับความสุขสนุกสนานเบิกบานใจ เราขอช่องว่างจากสี่ห้องดวงใจของท่านที่เคารพรัก ให้เราได้เข้าพักในดวงใจของท่านเสมอนะครับ เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วครับ ขอเชิญพบกับ คามิลเลียนโคราชบันเทิงศิลป์ณ บัดนี้
วรรณคดีกล่าวขานตำนานรัก พระรถเมรีห่างหัก รักสลาย นางชมยงลงเล่ห์เหตุบาย ต้องมาลายลานชีวิต ยอมปลิด ปลง
มหาละลวย รำหัวใจและสวยชีวิตละลุยเสน่ห์ ทั้งสาวยิ่งสาวดี ทั้งนางเอกลิเก เขาเดินทางหาบเล่ทั้งที่อยู่โน โอ จะเสกคาถาลงหน้า ทองให้ฉันมีชื่อโด่ง เมื่อทุกข์ไม่มีบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถา ดี พบคนใจดี แล้วจะได้มี แฟนใหม่ คน บนเกื้อหนุนนำใจ ถ้าพบรักใครแล้วเขาจะไม่เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ครับผม
โอม เอิง ฉันเกิดฉันโตที่โคราช เมืองประวัติศาสตร์แต่เนิ่นคง เป็นลูกเป็นหลานแม่ย่าโม เลือดรักศักดิ์ศรีนี่เกินร้อย ถ้าพี่รักจริง ให้รีบมา ประกาศต่อหน้า แม่ยาโม ถ้าน้องบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่ ให้ป่าบ่ลงอีหลีบ่อยากสามี ให้ ป่าเมียมาเลยจังคนกันแบบสบาย กาบ่ละบ่น้อยถ้าอายมีใจ
แม่คะต้องส่งไมค์ไหมคะนักร้องสองคน
ให้อายป่าเมียมา
เดี๋ยวเอาคืนค่ะ
โสดมามีผู้ชายนะคะผู้เมียอยู่บ้านอายก็ได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อมาทำสินอกใจเมียสาวเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเมานินทา
วันไม่ต้องตังคนละใบ เอาเดี๋ยวเก็บ
ลองก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอก ทั้งยา ผู้บ่เขาเมียอายสินำหน้าบ่เอาบ่ให้ให้เป่าสายตาเชิญอายไปนะ
ให้นักร้องคนละคน
เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เออ มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยใจบ่ใจบ่น้อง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 ละว่ามันเชยแล้วมาผู้สอนมันบ่เลยอยากได้อีหลีป่าเมียมาเลยสิทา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 เด้อ
<laughs>
พี่จาอย่าหาทำจังเสียพี่จาอย่าหาทำจังเสียหากอีหลีบ่มีคนเว้า คนป่าเมียมากันยินดีของอาย ใจ บอกว่า ขอบคุณค่ะ
โอ้ของเสื่อมหมดเลย มึนหัว รู้สึกหน้ามืดขึ้นมาทันทีเมื่อกี้ พ่อเสือจับแว่นอย่างนี้เลย แว่นขยับไม่หยุดเลยพ่อเสือ เอายังไม่จบเหรอ
พวกเราคามิลเลียนโคราชขอบคุณค่ะ
ก็ไม่บอกก่อนว่าแค่ขอบคุณนะ อุตส่าห์มาแย่งใหม่นะครับผม นะครับผมโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน มาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการก่อนนะครับ ท่านแรกนะครับเนื่องจากเป็นนักวิชาการศิลป์นะครับท่านโจอี้คอมเมนต์หน่อยดิ นะโจอี้ไม่ได้ดูเลยนั่งหลับตาแล้วดูรับไม่ได้นะครับเป็นตัวอย่างไม่รู้ว่าจะไปสอนเณรยังไงนะเชิญครับท่านนี้
ตั้งใจจะพูดหลายอย่างนะแต่สิ่งที่จะพูดมันหายตอนที่นักร้องเข้ามาใกล้ๆเมื่อกี้
เอาเหรอ มันวืบมาเนี่ยมันพัดไปเลยใช่ไหม
มันวูบเลยนะเหมือนภาพตัดไปเลยนะ
โอ้ ครับผม
ก็ชื่นชมนะครับหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเตรียมฉากนะครับสวยสดงดงามมากนะน่าจะเตรียมนานพอสมควรนะครับก็เห็นความ คิดสร้างสรรค์ในการจัดเตรียมฉากนะครับแล้วก็การแสดงก็สวยงามนะ ฉากแรกที่นักร้องนึกว่าอยู่บนสวงสวรรค์นะครับมีแต่นางฟ้าเท่านั้นที่ออกมารำนะครับ เสียงขับร้องก็ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นการแสดงที่น่าประทับใจขอบคุณมากเลยครับผม
อันแรกอยู่สวรรค์ใช่ไหมครับและชุดที่สองนะครับ เอาอยู่ใกล้ๆกัน โอเคเชิญพ่อเสือครับ
ครับก็ น่าชื่นชมนะครับเป็นการแสดงที่ นะตื่นตาตื่นใจนะครับนะก็ แสดงถึงว่านะครับนะแสดงถึงว่าจิตตาภิบาลนะบ้านโคราชนี่เอาใจใส่นะครับนะแล้วก็
เอา จิตตาภิบาลซ้อมเต้นมาเองเป็นผู้ซ้อม
ปรบมือให้จิตตาภิบาลบ้านโคราชหน่อย
เอา
ผ
ครับผม
อด้วย ผอจิตตาภิบาลด้วยนะครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณพ่อรัชชัยอ้อมนอกอยู่โคราชมีความสุขเสมอนะครับ นะก็มีนะครับนะน่าชื่นชมตั้งแต่การดำเนินเรื่องนะครับนะมีการดำเนินเรื่องที่ดีนะครับ มียิ้มหวานด้วยนะครับไหนพิธีกรยิ้มให้ดูหน่อยสิ
นี่
มียิ้มเสน่ห์นะครับนะ
<laughs> โอ้โห อ้อมคะแนนซะด้วย
ครับนะนอกจากนั้นนะครับนะก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับ มีความพร้อมเพรียงก็แสดงถึงนะว่ามีความสามัคคีในองค์กรนะครับ เหมือนพ่อโจอี้นะครับ จะพูดหลายๆอย่างเมื่อกี้มีอะไรเข้าตาไม่รู้อย่างเงี้ย <laughs> ครับก็น่าชื่นชมนะครับ ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านต่อไปคุณพ่อกฤษดานะครับพ่อจิมมี่เชิญครับ
พ่อสัมพันธ์ไม่ได้บอกก่อนว่ามีล็อต2นะครับ บอกแต่ว่ามีชุดยาวนะครับ ถ้าบอกก่อนก็ได้เตรียมตัวดีกว่านี้นะครับ <laughs> โอ้โหดีมากนะครับ มีการวางท้องเรื่องอย่างดีนะ วางแล้วก็มีการเชื่อมต่ออย่างดีนะครับ มีพิธีกรนะครับ ฉากดีเยี่ยมเลย นะ แล้วก็ เปลี่ยนชุดได้ยังไงครับเนี่ย นักแสดงชุดเดิมหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลย นะพ่อไม่มีสมาธิเท่าไหร่พ่อดูแต่รอยสักหนูลูก โอเคนะครับ น่าชื่นชมนะน่าชื่นชมเพราะความพร้อมเพรียงท่าเต้นสวยงามนะทั้งท่ารีวิวแล้วก็ ท่ามา ลำซิ่งข้างหน้าตรงนี้นะครับ สุดยอดนะครับ เสียงนักร้องเพราะนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็เสียงนักร้องหมอลำเป็นเอกลักษณ์ดีมากเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพ่อจิมมี่นะครับท่านต่อไปคุณพ่อปีดาเลยนะครับ
Test test หนึ่ง
ครับก็เริ่มเรื่องนะครับจากการเริ่มเรื่องมาก็ฟังดูแล้วเริ่มเห็นแล้วก็รู้สึกน่าต้องตาต้องใจแล้วก็น่าติดตามนะครับ เป็นการทำได้ ดึงดูดให้ผู้ชมนะครับได้คล้อยตามกับเรามากนะครับถึงแม้จะมีหลากหลายเวอร์ชั่นมี ลิเกท้องเรื่องเรานะครับ มีการ ร้องเพลงสไตล์แบบเบาๆ แล้วก็จบด้วยนะครับเพลงที่สนุกสนานนะครับนี่ก็เป็นการสร้างสรรค์ที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของความไพเราะนะครับในน้ำเสียงเพราะชอบตรงน้ำเสียงแรกนะครับลิเกแล้วก็ นักร้องชายนะครับ ที่ฟังดูออกชัดถ้อยชัดคำนะครับ ส่วนนักร้องหญิงดูอาจจะ อาศัยความสนุกนะก็เลยทำให้คำพูดคำร้องอาจจะดูคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วสนุกและประทับใจมากขอเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมขอเสียงปรบมือกับโคราชหน่อย นะครับเดี๋ยวการแสดงชุดต่อไป เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับการแสดงชุดต่อไปจะเป็นการแสดงจาก